ใครรอกูซื้อของอยู่เนี่ยฮัลโหลสวัสดีคนดู 1,859 ล้านล้านล้านคนที่ยังไม่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวพี่จะมาซื้อของเนี่ยของหมดแล้วเนี่ยคือแบบดูดิสกาก็หมดแล้วอะแม็กก็หมดแล้วอะโอ้โหมันหมดแล้วนะกระสุนหมดแล้วเนี่ย ยาก็หมดแล้วบังเกอร์ก็หมดแล้วโหชุดเกราะกูไม่เน้นหรอกมีใครแบบจะตามพี่ไปซื้อของบ้างไหมเนี่ยกูต้องไปซื้อของเล่นแล้วเนี่ยคือกูแบบขี้เกียจฟาร์มอ่ะเข้าใจป่ะถ้าใครแบบขี้เกียจฟาร์มอ่ะต้องไปซื้อของด้านนอกเข้าใจไหมก็คือในกลุ่มอ่ะไปหาดูเขามีขายอยู่เครดิตบางคนก็ร้อย up อ่ะแนะนำให้ซื้อแบบ100 up เข้าใจไหมแบบพวกเครดิต100 up อ่ะแต่สำหรับพี่พี่มีพ่อค้าส่วนตัวแล้วไงเข้าใจป่ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปซื้อของอ่ะกับพ่อค้าที่พี่ กับพ่อค้าส่วนตัวพี่อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นมาแล้ว อ่ะเห็นนี่ป่ะ แป๊บนึงเนี่ยถ้าใครแกชื่อว่าพี่บีเป็นพ่อค้าที่กูซื้อกับแกตลอดเลยตั้งแต่นู้นแหละนานแล้วแหละกูไปซื้อกับคนนี้ทุกครั้งเลยถ้าใครอยากจะมาซื้อก็มาซื้อกับคนนี้ได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้โอเคถามว่าเขาจ้างกูไหมหรอกูไม่ได้จ้างคือกูเห็นคนดูแม่งตามกูมาไงตามกูมาแบบพี่ซื้อของที่ไหนอ่ะ ขอไปซื้อที่ร้านพี่ด้วยไหมแม่แบบพี่ซื้อที่ไหนพาไปซื้อหน่อยก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะไปติดต่อกับพี่บีคนนี้เลยให้ถ้าใครจะซื้ออ่ะขอสกากี่บาทถามได้เลยใครจะซื้ออะไรอ่ะแล้วก็ ถามว่าพี่จะมีแบบมีกิจกรรมด้วยนะ ถ้าใครไปซื้อจากแกอ่ะแล้วบอกว่ามาจากช่องพี่อ่ะมาจากช่อง KAENx นี่แหละ ไม่ว่ามึงจะไปซื้อปืนไปซื้อ ยาไปซื้อโล่ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงบอกว่ามึงมาจากช่องพี่เก่นอะหรือว่า KAENx นี่แหละมึงแคปชื่อช่องไปเลยเข้าใจป่ะแล้วมึงก็ไปบอกว่ามาจากช่องพี่แล้วมึงจะได้รับมันฟรีดอลลาร์อันนี้คือกิจกรรมของกูนะเข้าใจไหมไม่ใช่กิจกรรมของทางพ่อค้านะเป็นกิจกรรมของกูนะถ้ามึงบอกว่ามึงมาจากช่องกูอะมึงเอาไปเลย 80,000 ดอลเข้าใจป่ะมึงเอาไปเลย 80,000 ดอลกูเดี๋ยวกูไปคุยกับพ่อค้าไปเองแต่ว่าให้10คนเท่านั้นนะ80,000 ดอลนะให้10คนเท่านั้นถ้าใครไปทันก็เอาไปเลยต่อละ ID นะ 80,000 ต่อละ ID นะเข้าใจไหม 80,000 ต่อละ ID ไอ้นี่คือกิจกรรมจากกูนะจากกูนี่แหละให้คนดูเข้าใจไหมไม่ว่าคนดูจะเล่นหรือว่าไม่เล่นอ่ะคนไหนที่เล่นก็ไปรับได้เข้าใจป่ะบอกว่าผมมาจากช่องพี่เกณฑ์แล้วมึงจะซื้อยาซื้อที่อะไรก็แล้วแต่มึงแต่มึงจะได้รับจากเนี่ยที่กูให้ไปอ่ะ 80,000 ดอลเข้าใจป่ะโอเคไม่มีใครจ้างเลยกูนะเข้าใจไหมมึงอย่าหลงงมงายนะกูมาขายของอ่ะเพียงแค่10คนเท่านั้นนะ10คนต่อละ1 ID นะ 80,000 ต่อละ ID นะพ่อค้าเขารู้มันเกรียนไม่ได้หรอกมันหลอกไม่ได้หรอก 80,000 ดอลโอเคแล้วก็ ถามว่าพี่ทำแบบนี้ทำไมก็นั่นแหละมันมีคนดูแบบมาเล่นเกมนี้พ่อพี่ด้วยไงแล้วพี่ก็อยากแบบให้หวังว่าแบบมันก็เหมือนเราได้คุยกันได้อะไรกันอ่ะได้ติดตามกันอ่ะเข้าใจป่ะทั้งพี่ทั้งน้องเข้าใจไหม ไม่ว่าจากคนดูหรือตัวพี่เองก็ได้ติดตามกันก็พี่จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้แค่นิดเดียวไม่มากก็น้อยแต่เราก็ได้คุยกันเข้าใจป่ะ ได้พบปะกันอ่ะแล้วก็ หลังจากกิจกรรมนี้ถ้าผลตอบรับมันดีถามว่าจะมีมาใหม่ไหม พี่จะจัดอีกไหมอาจจะดูก่อนนะเผื่ออาจจะมีตู้ด้วย แต่จะดูก่อนว่าผลตอบรับมันดีไหมเดี๋ยวพี่จะไปถามพวกไอพี่เขาอ่ะพี่บีอ่ะว่ายังไงโอเคแค่10 คนเท่านั้นนะตามนั้นกูไปเล่นละกูไปซื้อของก่อนแป๊บนึงต้องไปรอไอออฟ3นี่ว่ะ คนดูเพิ่มเติมผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะก็คือพ่อค้าจะแบบรับของที่เซิร์ฟอื่นเข้าใจป่ะ พอลงมาถึงปุ๊บบางทีมันก็จะโยนโยนโยนไม่อยู่แบบนี้ได้ไอ้เหี้ยแล้วก็เราก็ไปดูดตามที่มันโยนอ่ะไอ้เหี้ยมัน trade ไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย ตามจริงอ่ะมันต้อง trade อ่ะเข้าใจป่ะ แต่กรณีนี้คือแบบไม่มีคนเกรียนไงเขาเลยทิ้งไง พ่อค้าเขาเลยทิ้งลงออกจากกระเป๋าอ่ะเข้าใจป่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะมันคุณไม่มีคนเกรียนอ่ะไอ้เหี้ยมีคนเกรียนได้เลยเนี่ย แล้วใครจะมาดักเกรียนก็เซิร์ฟออฟ3มาได้เลยเหี้ยดักที่ safe zone นี่แหละมึงโปรมองอ่ะ ก็โปรล่องหนดิ ได้อยู่ โอเคพี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันปิดคลิปแล้วอย่าลืมล่ะ10 คนเท่านั้น ใครไปทันก็ได้ไปก็หลังจากนี้นะไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดติดตามเลยนะครับทุกคนใกล้จะถึง300ผู้ติดตามแล้ว ใกล้จะถึง300 subscribe แล้วฝากด้วยละกันกำลังใจเล็กๆน้อยๆโอเคหวังว่าจะสนุกกับการเล่นนะครับทุกคนบ๊ายบาย Goodbye.